รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เสือ
สิง
กระทิง สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเสือ
สวัสดีค่ะ สิง
กระทิง
ซ่า ทอล์กโชว์แชร์รสชาติชีวิตที่จะทำให้คุณเห็นมุมมองความคิดผ่านประสบการณ์สุดซ่าจากเหล่าคนดังแขกรับเชิญวันนี้ครับเป็นสองนักแสดงรุ่นเก่านะฮะที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการมานานกว่า สามสิบ ปีอ่าแล้ววันนี้พี่ๆเขาจะบอกครับว่ารุ่นใหญ่แต่ไฟยังแรงปั๊มเงินได้ไม่แพ้เด็กนี่
นี
ค่นแรกเลยนะฮะเป็นดารารุ่นใหญ่ที่มาพร้อมไฟทรงเสน่ห์ฮะ
อืม
และฝีมือการแสดงที่โดดเด่นมากๆเลยนะฮะกับบทแม่บ้านคู่ใจคุณนายเจ้าขา แม้วันนี้อายุจะเข้าเลขห้าแต่เธอยังแรงดีไม่มีตกฮะ
นี่คนที่สองไม่ธรรมดาค่ะเพราะว่าเขาเป็นอดีตนักร้องยุค แปดสิบ นะคะ วงฟรุตตี้ได้ยินเสียงเขาไหมคะวงฟรุตตี้ค่ะที่ปัจจุบันนะคะวางไมค์มารับบทพ่อทุกสถาบันนะคะและกวาดทุก character พร้อมถือคติเลยจ้างพี่เถอะพี่เล่นได้ทุกบทบาท
สองนักแสดงวัยเก่าก้อย ศิรินุชและปิงฟรุตตี้มาเผยเคล็ดลับของวัยห้าสิบบวกต้องทำอย่างไรชีวิตถึง happy ในทุกเรื่องและรุ่นใหญ่อย่างทั้งคู่ปลุกพลังในตัวเองยังไงไฟถึงแรงปั๊มเงินได้ไม่แพ้เด็ก
ขอต้อนรับครับพี่ก้อย ศิรินุชและพี่ปิงฟรุตตี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เสียงดัง
นักร้องเป็น
โอ้โห
นักร้องนักร้อง
นักร้อง
แป๊บนะแป๊บนะหนอกแก้วหูก็แตกกันหมดแล้ว
โปรเจกต์เสียงดังมากอ่า
ไม่ต้องเห็นตัวก็ได้เอาตัวไปอยู่นอกสตูไป
งานแน่นกันทั้งคู่แบบนี้ฝีมือก็ดีทั้งคู่เลยเคยแบบเจอประชันบทบาทกันบ้างไหมคะทั้งคู่เนี่ย
เคยก็เคยเล่นละครอยู่ด้วยกันคือละครมันมีอยู่บางเรื่องที่แบบว่าเล่นด้วยกันแต่ไม่เจอกัน
เคย
อ่า
เพราะว่ามันอยู่กันคนละเขาเรียกว่าคนละเรื่องคนละเส้น
ใช่
อ่า
เรื่องครับ
เคยแบบแย่งซีนเพื่อนซึ่งกันและกันบ้างไหม
อืม
เคยไหม
โอ้ยแย่งตลอด
ทำยังไงครับพี่ก้อย
อะไร
เราอะเป็นเจ้าอำนาจเป็นเจ้าอำนาจของคำว่าแย่งซีนเพราะเราเป็นพวกแย่งซีนมาก่อนเราจะยอมให้คนนี้แย่งซีนไม่ได้เ
อืม ครับ อืม
อ่า
พราะฉะนั้นพอมันเล่นใหญ่มาเราก็ต้องเล่นใหญ่กว่า
อืม
ผมอะกลัวมากนะเวลาเข้าเข้าซีนกับคุณก้อยเนี่ย
เหนื่อยเหนื่อยมาก
ทำไมฮะ
ทำไมคะ
เวลาถ่ายถ่ายไปสักพักหนึ่งเคยจะบอกว่าเอ๊ะบทว่าไงนะ
อ่ะ ลืมบท
ถ่ายถ่ายไปสักพักเอ๊ะบทว่าไงนะ
เริ่มเป็นเทคนิคการการเทคนิคการทำให้เพื่อน drop ค่ะ
อ๋
ใช่ไหม
อ๋อ
อ
ดีนะพี่เป็นช่างกล
เออยัง
ทำไมฮะ
เขาเป็นเทคนิคเราเป็น
ไงฮะ
อ่า
ช่างกล
เทคนิคช่างกลก็มาเออ
อุ้ย
ตายแล้ว
ก็มาอันนี้ก็มา
เอางี้คุณผู้ชมฮะเออรุ่นใหญ่ไฟแรงเยือนรายการของเราทั้งทีวันนี้ขอล้วงไม้เด็ดกันหน่อยดีกว่าฮะ
สนุกแน่คืนนี้
โอ้โห
ว่ารุ่นใหญ่ไฟยังแรงปั๊มเงินได้ไม่แพ้เด็กต้องทำยังไง
โอ้โห
และถ้าอยากยืนหนึ่งในวงการอย่างทั้งสองท่านฮะสามสิบปีรับฝีมือยังไงให้ไม่ตกชั้นฮะ
อื
ขนาดนั้น
และมาพร้อมพิสูจน์กันเลยนะคะ ว่าจริงไหมในวัย ห้าสิบ บวก ถึงโสดก็สุขได้ และยิ่งอายุมากขึ้นนะคะ ทั้งคู่เนี่ยมีเทคนิคโกงความแก่ยังไง ถึงให้ดูดีเบอร์นี้นะคะ
อืม
แล้ววันนี้เราจะมาดูครับไลฟ์สไตล์ของรุ่นใหญ่ยังเฟี้ยวอยู่เวลาเขาว่างจากงานเนี่ยเขาทำอะไรกัน
ครับ
อ่า
อ่าปิดท้ายครับห้ามพลาดเด็ดขาดเราจะมารู้จักการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปของวัยห้าสิบบวกว่าเขาเป็นอย่างไรไปติดตามกันในวันนี้ได้เลยครับเชิญนั่งครับ
ค่
ครับ
ครับ
ะ
คิวฮอตยิ่งกว่านางเอกวิ่งงานละครมากที่สุดกี่เรื่องฮะ
สิบเรื่องต่ออาทิตย์
โอ้โห
โอ้โห
ฮะ
พี่ก้อย
แบ่งคิวยังไงพี่
จริงไหมเนี่ย
ก็อันนั้นจะปิดกล้องอันนี้จะเปิดกล้องอันนี้มาอีกอันนี้ fitting อันนี้
ซ้อนกันไปหมด
ซ้อนกันไปหมดเลย
อยากยืนหนึ่งในวงการต้องรับฝีมือวิธีไหนไม่ให้ตกชั้น
ซ้อมกับกระจกซ้อมจริงจังนะ
อ่า
แกรู้ไหมว่าแกทำอย่างเงี้ยฉันจะได้รับผลกระทบอะไรบ้างโอ้
พี่พี่
คุยกับพี่แล้วใจเต้นไปหมดเลย
ถึงสถานะจะโสดแต่ก็ไม่ว่างเพราะมีคนขายขนมจีบเพียบ
สารภาพ
โอ้ยสวยแล้วด้วยอ่ะ
โอ้โหยืนเลย เขาเข้ามาจีบเรายังไง
น่ารักมากเลยครับเดือนนี้ขอสักสองพัน
แฮะ แม่
บอกเลยว่าไม่เคยมีใครรู้มาก่อน ว่าคู่นี้เขาเป็นสามีภรรยากันนะคะ
อุ้ยตายแล้วคุณพระ
โอ้โห
ก็จะประกาศให้โลกรู้กันไปเลย
ค่ะ
ว่าชาตินี้ไม่มีวัน ชาตินี้ไม่มีวัน
เขาเข้าใจผิดเหรอ
เข้าใจผิดกันมาตลอด
อ๋อเหรอ
เป็นเพื่อนกั
เขาเป็นเพื่อนกัน
นเป็นพี่เป็นน้อง
เพื่อนรักกัน
ใช่ค่ะ
กัน นะฮะนึกถึงภาพตอนที่เป็นสามีภรรยากันนี่ก็
เออ
รักกันมานานหรือยังคะ
โอ้ยรู้จักกันมาหลายสิบปีแล้วฮะเพราะว่าเราก็เข้าวงการมานานแล้วไงใช่ไหมแต่ว่ามาสนิทสนมจริงๆอย่างที่บอกก็คือเราได้เล่นละครซิทคอมด้วยกัน
ค่ะ
อ่
อ๋อ
เสน่ห์ของละครซิทคอมคืออะไร
า
ไม่รู้
การที่นักแสดงหลายต่อหลายคนมาอยู่รวมกลุ่มกันเป็นเดือนๆอ่ะ
มันจะสนิทกันเลยเนาะ
เลย ทำให้ สนิทกัน
สนิทมากเพราะว่าในทุกตอนก็จะมีตัวละครเนี้ยใช่ไหม
ใช่
อ่า
ฮะ
ใช่
นานๆจะมีเกสเข้ามาบ้างแต่ว่าทุกคิวที่ถ่ายก็มักจะเจอกันเจอกันแล้วทีนี้มันก็เกิดอะไรล่ะเดี๋ยวซื้อขนมมาฝาก
อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวพูดคุยกันวันนี้เธอไปทำอะไรเธอทำโน่นทำนี่มันก็เลยกลายเป็นว่ามีความสนิทสนมขึ้นไปเรื่อยๆ
งั้นอยากรู้ฮะว่าเพื่อนซี้ต่างเพศอย่างเงี้ยเขาเมาเรื่องอะไรกันฮะ
ก็คงเมาเรื่องมอยกันซะส่วน
อ่า
อ่ะเมามอยเมามอย
เมาอ๋อ ลืม
จริงๆพี่ปิงพี่ปิงต้องการคำว่าเมาส์มอย
ใช่มันมันมัน
เออ
แล้วแบบ
มันมันจะไม่ได้กันเราไม่รู้เราไม่เข้าใจอ่ะ
เออ
มันจะพูดคำว่าเมามอยเมามอย
เรื่องใหญ่มาก เรื่องใหญ่มาก
แล้วมันใหญ่เห็นไหม
เออ
และเขาก็บอกดิฉันนี่คือขอเมาส์ก่อนนะเขาบอกว่าเฮ้ยก้อยทำไมแกเลือกฉันมาวะฉันไม่ได้เลือกแกพี่ปิงรายการเขาเลือกฉันส่งรายการ
ว่า
list ไปแบบผู้หญิงทั้งนั้นแล้วมีเธอเป็นผู้ชายคนเดียวแล้วเขาเลือกเธอ
เอาละ
อ่า
และปิงก็เดินแบบว่าฉันจะนั่งนิ่งๆฉันไม่พูดอะไรเลย
โอ้โห
โอ้
นี่แค่เริ่มนะ
แล้วเป๊ะ เป๊ะเลยเป๊ะตามที่เขาพูดเลยเนาะ
เออ
นั่งนิ่งๆ
ลืมตัว ลืมตัว
เพิ่งเริ่มไม่สนุกแล้วมาเริ่มด่านแรกกันเลยดีกว่า
อุ้ย
ค่ะ
เราจะไปหาคำตอบครับกับประเด็นที่ว่ารุ่นใหญ่ไฟยังแรงปั๊มเงินได้ไม่แพ้เด็กเขาทำกันอย่างไรนะฮะและถ้าอยากยืนหนึ่งในวงการแบบพี่ๆทั้งสองท่านนะฮะสามสิบปีรับฝีมือยังไงไม่ให้ตกชั้นไปหาคำตอบในช่วงนี้เลยถามแรง
ครับ
ตอบเร็ว
เออ
ต้องตอบให้เร็วภายในสามวินะคะ
ตอบเร็ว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 สิ
แป๊บนึงนะฮะตอนนี้ใจเต้นหมดแล้ว
เออ
พี่ก้อยฮะคิวฮอตยิ่งกว่านางเอกวิ่งงานละครมากที่สุดกี่เรื่องฮะ
อืม
สิบเรื่องต่ออาทิตย์
โอ้โห
พี่ก้อย
แบ่งคิวยังไงพี่
จริงไหมเนี่ย
ก็อันนั้นจะปิดกล้องอันนี้จะเปิดกล้องอันนี้มาอีกอันนี้ fitting อันนี้
ซ้อนกันไปหมด
ซ้อนกันไปหมดเลยปวดหัว
มีแล้ววันหนึ่งเคยวิ่งครึ่งเช้าเรื่องหนึ่ง
เออ
เย็นเรื่องหนึ่ง
มีแน่นอนทุกคนต้องโดนแบบนั้น
แล้วเราไม่ character ไม่ปนกันเหรอพี่
ไม่ปนเพราะเล่นเหมือนกันหมด
อ๋อ
พี่ก้อยพี่ก้อยอย่าอย่าว่างอย่างนี้นะพี่นะ
อ่ะ
แบ่งให้หนูสักสองเรื่องเลยไหมพี่
สิบเรื่องรับได้ยังไงโอ้เยอะมากเลยเนาะ
หนูไม่มีเลยสักเรื่อง
คือถึงแม้ว่าจะรับเยอะก็จริงแต่ว่าอย่างตัวละครของเราไม่ใช่พระเอกนางเอกไง
ฮะ
แล้วมันก็จะมีสอดแทรกอยู่ในละครที่เป็นการการสร้างเสน่ห์ให้กับละครได้
ฮะ
มันก็ไม่มันก็ไม่ได้เหมือนกับว่าเหนื่อยมากบางทีแค่บางเรื่องแค่ซีนเดียว
ฮะ
นะฮะแล้วก็วิ่งไปปี๊ดไปถ่ายนี่อีกสองซีนอะไรประมาณ
อ่
ใช่พี่ไม่ได้
นี้
า
ทำอะไรเลยแต่ว่าหนี้สินมันทำพี่
อืม
ก็เลยต้องสิบเรื่อง
ต้องต้อง
เออ
ก็เลยต้องสิบเรื่อง
วิ่ง
ร้อนเงินไงเอออะไรอย่างเงี้ย
เออเออพี่ปิงมาครับพี่ปิงครับบทบาทไหนที่รุ่นใหญ่ไฟแรงอย่างพี่ทำได้จนเด็กต้องยอมใจ
ครับ ก็คือบทประมาณแบบว่าเป็นอาเซียเป็นอะไรพวกนี้แล้วก็เสียงดังโวยวาย
เออเออเออ
เออ
เจียวจ้าวแล้ว
เออเออ เราจะเห็นบ่อยมาก
อย่างเงี้ยนะคนจะจำได้
อ่า
อืม
ถ้าไม่ตลกก็เป็นแบบร้ายไปเลย
ค่ะ
อ่า
ก็มักที่ที่ที่ได้เล่นบ่อยๆมากจะเป็นร้ายแต่ตลกอ่ะ
อ่า
อ่า
คือร้ายแต่ร้ายไม่จริงร้ายมันมันแบบร้ายแบบโกงๆแบบ
ร้ายและตลก
อ่
ขำๆแล้วก็
ฮะ
า
ถ้าเป็นตลกก็มีตลกเลยก็มีอย่างส่วนใหญ่ซิทคอมก็จะเป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
แต่
อืม
นะฮะ
บทพี่เหมือนจะเหมาะกับแบบเหมือนพ่อกำนันอะไรอย่างเงี้ย
เออพูดอย่างนี้ก็ถูกนะ
พี่ก้อยฮะเล่นละครอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีอาชีพอะไรไว้ปั๊มเงินเพิ่ม
ก็เป็น entertain นะคะเป็นผู้หญิง entertain
สายเอ็นเหรอเราเนี่ยสาย
อุ้ย
ใช่ค่ะ
เอ็น
เฮ้ย
entertain ค่ะ
โอ้โห
โอ้ย
เอ็นยังไงฮะ
ยังไงคะ
อ่าอยู่ในครัวค่ะเอ็นปั้นขนมขายอะไรอย่างเงี้ย
ขนมอะไรพี่ก้อย
เอาขนมที่ทำผ่านมานะคะก็จะมี Mighty Bite by ก้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบ
อ๋อไม่ที่ไป
อ๋อ
power power ball อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
ใช่อร่อยมากค่ะ
แต่เห็นว่าพี่ก้อยมีความฝันอยากทำอสังหา
อสังหาริมทรัพย์นี่ชอบมากเป็นคนแบบว่าดูตลอดคอนโดที่ไหนมีอะไรตรงไหนบ้านตรงไหนชอบมากอยากจะไปซื้อแต่ว่าทรัพย์สินยังไม่เพียงพอ
อืม
เออแต่ว่าเออชอบไม่รู้เป็นอะไรโรคจิตอะว่าอยากมีคอนโดทุกๆภาค
อืม
โอ
อ๋อ้
ย
เออเอา
โอ้นี่คือความฝันเลย
ความฝันเลยแต่ว่ายังไม่ได้ทำก็ถ้าเกิดท่านใดเมตตาอยากให้ฝันเป็นจริงนะคะ
ต้อง
ก็ให้มา
พี่คะ
ใช่ค่ะ
พี่รอแป๊บหนึ่งนะฮะ
อืม
เดี๋ยวหนูไปซื้อเกมเศรษฐีให้พี่
อืม
พี่ได้แน่นอน
โอ้โห มีมีให้ซื้อเยอะแยะ
เฮ้ยเวอร์ชั่นใหม่นะพี่ชอบเวอร์ชันใหม่
มีบัตรเครดิตเสียบ
เออ
ด้วย
เออเป็นงานนะเราเนี่ย
เออ
<laughs>
พี่ปิงครับขึ้นแท่นเสาหลักของบ้านต้องหาเงินให้ได้เท่าไหร่ถึงจะพอ
ครับ อุ้ยของผมให้ไม่เยอะฮะเพราะว่าตอนนี้แล้วมันมันมันระยะนี้มันคือระยะสุดท้ายแล้วของของของการแบบว่าต้องเป็นหนี้เป็นสิน
พี่ต้องรับผิดชอบอะไรบ้างคะ
ก็รับผิดชอบเรื่องทั้งหมดที่เป็นค่าใช้จ่ายในบ้านอาหารการกินแต่ว่าพี่ปิงเป็นคนที่แบบชอบทำกับข้าวเองไง
อืม ค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะควบคุมอะไรต่างๆตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันก็ประหยัดไปได้ส่วนหนึ่งเลยทีเดียวที่มันแพงสุดก็คือประเภทแบบว่าต้องไปไปหมดกับพวกสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้
อืม
อ่า
จะเยอะ
เลี้ยงอะไรคะพี่
เงี้ยว
โอ้
อ๋
ทาสแมว
พี่ก้อยฮะหาได้ต้องเก็บเป็นทริคออมเงินของก้อยศิรินุชทำยังไงฮะ
มา
ซื้อพันธบัตรแล้วก็เออเป็นพวกประกันประกันเก็บเงินน่ะไม่ใช่ประกันชีวิตอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้
อ๋อ
อืม
มันแบบเลือกเปอร์เซ็นต์ที่มันเยอะๆเข้าไว้ที่เขาคิดมาผิดอ่ะแล้วเขาก็บอกเออไม่ขายอีกแล้วขายให้ก้อยคนนี้คนเดียว
อืม
เออ
เออ
โอ้ยรวยนะเนี่ย
รวยค่ะรวยมาก
ฮะอะไรนะ
โอ้รวยมากด้วยอ่ะ
สาวเปย์ค่ะสาวเปย์ พบกับพี่พี่บอกเลย
ทำไม
ว่า
พ่อแม่สบายและหนูก็จะได้รับเกียรติ
อ่า
โอ้
อ่า
อืม
ได้รับเกียรติเป็นอะไรคะ
ได้รับเกียรติเป็นผัวพี่ก่อน
พี่ปิงครับอยากยืนหนึ่งในวงการต้องรับฝีมือวิธีไหนไม่ให้ตกชั้น
ครับ ก็เราส่วนใหญ่ตอนนี้งานก็จะเป็นเรื่องของการแสดงซะส่วนใหญ่นะแต่ว่าร้องเพลงก็มีอยู่บ้างนะซึ่งการร้องเพลงเนี่ยมันมันรู้สึกมันเป็นเรื่องง่ายสำหรับเราแล้ว
ฮะ
อืม
ผมมีเพื่อนคนหนึ่งเขาเคยสนิทสนมกับเหลียงเฉียวเหวย
เออ
อ๋อ
ดาราฮ่องกงอ่ะ
นี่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 
เขาก็เคยคุยกันแล้วมาเล่าให้ผมฟังว่าเนี่ยดาราที่ระดับอินเตอร์นะเวลาเขาซ้อมซ้อมกับกระจกแล้วซ้อมจริงจังนะ
อ๋อ
อ๋อ
อืม
แกทำอย่างนี้ทำไม แกรู้ไหมว่าแกทำอย่างนี้ฉันจะได้รับผลกระทบอะไรบ้าง
นี่แค่สัมภาษณ์กันเฉย
อ่ะ
ไม่ได้ซ้อมละครสักฉากนะแก
ๆยัง
พลังเยอะมากอ่ะ
แกคิดดูสิ
ก็บอกแล้ววันนั้นวันนั้นไปงานกรมกรมแพทย์แผนไทยมา
ฮะได้ของมา
ได้ได้ยาดีมา
ได้กระท่อมมา
ได้ของมา
เออ
ก็อันนี้ลืม
เออ คุยขอขอย้ำอีกทีนะพี่คุยกับพี่แล้วใจเต้นไปหมดเลย
หลักหลักของนักแสดงที่ดี
เหนื่อยใช่ไหมเหนื่อยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเบาลงเบาลงแล้วเบาลงแล้ว
เหนื่อย ได้
หลักของนักแสดงที่ดีควรเป็นยังไงครับอ่า
ก็ทั่วๆไปนะก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษอะไรมากมายหนึ่งมาให้ตรงเวลา
อืม
เออ
สองทำการบ้านมาด้วยเวลาที่แบบ
ฮะ
ฮะ
จะจะเข้ากองถ่ายสามก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีเพราะว่าถ้าหากว่าขาดคุณไปคนหนึ่งอาจจะทำให้การถ่ายทำล่าช้าเกินไป
อ่
เออ
นะและที่สำคัญก็คือเรื่องของมนุษยสัมพันธ์สำคัญการมีน้ำจิตน้ำใจมอบให้ในกองถ่ายกันบ้าง
า
อืม
ซื้อขนมมาบ้างไม่ใช่ว่ามาแต่ตัวเปล่าอะไรเงี้ย
ฮะ
อืม
อ้าวใครนะเหมือน
นะแต่แม้เวลาเราถ่ายละครด้วยกันก็ควรฮะ
เหมือนพูดเหมือนพูดบอกใครเหมือนบอกใครสักคน
ฮะ ก็น่าจะรู้ว่าเป็นใคร
ตุ้ย
ฮะ
อย่าทำแบบนี้นะ
เลยมากูได้ไงวะเออ
เออ
ล้อเล่นล้อเล่นไม่เคยเรา
เออ
มาข้อต่อไป
รักกันเรารักกัน
เออ
พี่ก้อยฮะเพราะอะไรตัวแม่อย่างพี่ก้อยถึงกลายเป็นที่รักของคนทั้งวงการ
ก็คือรักเด็กค่ะ
อื
อืม
แม่แม่รักลูกแม่รักหนูนะเออแม่
ม
อืม
ชอบหนูนะแม่เอ็นดู
เขาเขาเป็นคนน่ารักแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ค่อยชอบยุ่งเรื่องของคนอื่นจนมากเกินไป
เฮ้ยรู้จริงใช่ค่ะเพราะว่าไม่ชอบให้เกิดแบบดราม่าถล่มอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวทัวร์
จริงไหมคะ
อืม
ลงอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นคนกลัวทัวร์ลงมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ ฮะ
อืม
ก็จะแบบว่าเป็นมิตรเป็นมิตรถ้าเกิดเออเป็นมิตรได้ก็เป็นถ้าเป็นไม่ได้ก็นิ่งๆเอา
อ่า
อืม
พี่ปิงครับ
ครับ
วางตัวยังไงถึงไม่เคยถูกใครโจมตีทำพี่เสื่อมเสียได้
คือเราอาจจะไม่รู้ก็ได้คืออาจจะมีคนโจมตีอยู่แต่เราไม่รู้อะไรเงี้ย
อืม
จริงๆเราไม่เคยได้ยินข่าวเสียหายของพี่เลยนะคะ
ไม่มีนะก็จะจะเป็นเรื่องเอ่อทั่วไป
คือพี่ปกติแล้วเหมือนพอไปจีบใครอะไรเงี้ยเราเก็บดีอย่างนี้เหรอคะ
อืมแป๊บเนียน
อืม
เอา
ก็ตอนนั้นอาจจะคือในยุคสมัยพี่ปิงอาจ
ทำไมเสียงเบาไปฮะ
เออทำไมเบาไปเขาบอกเรื่องผู้หญิงเก็บ
คือเหมือน
ทำไมเสียงเบาไปนะพี่
อะไรทำไมเราเสียงเบาลง
เหมือนเหมือนตอนนี้เริ่มเป็นเหมือนแก้ตัวไงไม่รู้ เหมือนมีความรู้สึกแก้แก้ตัวอยู่ คือตอนนั้นมันอาจจะไม่ได้มีสื่ออะไรที่มันแบบว่าสื่อมาได้เยอะแยะอะไรมากมายอันนั้นอันก็ส่วนหนึ่งนะ
อืม
อืม
แต่ว่าโดยโดยตัวพี่ปิงเองแล้วเนี่ยพี่เป็นคนที่แบบ รู้จะจะจะรู้โดยสัญชาตญาณก่อนว่าไอ้นี่ดีเนี่ยไม่ดีอันนั้นควรทำไอ้นี่ไม่ควรทำไง
อืม
อ๋อ
แล้วเราก็เป็นเราเป็นครูเหมือนกันเป็น Training and Life Director นะเป็นผู้จัดการ
ฮะ
อ๋อ
อืม
ก็มีหน้าที่สอนศิลปินนักร้องใหม่ๆที่จะมาออกอัลบั้มออกอะไรต่างๆมีอยู่วิชาหนึ่งต้องสอนพวกเขาคือการเป็นศิลปินที่ดีคือถ้าเรายังผิดพลาดอยู่แล้วเราไปสอนคนอื่นไม่ได้
ไม่ได้
อืม
อ่า
ใช่ไหมฮะเราต้องเป็นเป็นครูในตรงนี้จริงๆมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้มันอยู่ใน ลึกๆไงมันก็เลยทำให้เราแบบไม่กล้าที่จะทำอะไรไม่ดี
ฮะ
อ่า
นี่
ค่ะ
นะ
พี่ก้อยฮะเก่งคนเดียวยังไม่ภูมิใจทำอะไรเพื่อส่งต่อความสามารถให้รุ่นน้อง
ใช่ใช่รุ่นพี่ก็ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือครับยินดีครับ
ครับขอบคุณครับ
พี่ก้อยนี่คือเป็นคุณครูสอนการแสดงเลยนะคะ
เหลือเชื่อค่ะ
ทำไมอ่ะ
เซียนเรียนมาไง
อ่า
สอนสิ
ไหนหัวเราะสิ หัวเราะทั้งน้ำตา ดีใจที่เขาเอาเงินไปแล้วไม่คืน
ไอ้ เกือบแล้ว
สอนอยู่ที่ไหนครับคุณครู
เออพี่ก้อยสอนอยู่ที่ไหนฮะ
สอนที่มหาวิทยาลัยค่ะเป็นวิชาการแสดงสามหน่วยกิตลงได้นะคะ
คุณครู
ที่มหาลัยแล้ว
หอการค้า
อ๋อกันครับพี่ปิงครับ
โอ้ยอาจารย์
ครับ
ถึงชั่วโมงบินจะสูงแต่ไม่เคยสักครั้งที่จะละเลยเรื่องนั้นเลยคือ
ก็คงจะเป็นเรื่องของการให้เกียรติซึ่งกันและกันของของการทำงาน
ฮะ
ในกองถ่ายอะไรประมาณนี้
เออ
ฮะ
มากกว่าไม่ว่าจะเป็นเอ่อเป็นเด็กที่เพิ่งเข้าวงการมานะฮะจริงๆแล้วพี่ปิงจะมองทุกคนเนี่ยอยู่ในสถานะเดียวกันหมดนั่นก็คือเป็นนักแสดงร่วมกัน
อืม
ฮะ
อืม
ทำงานด้วยกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยซึ่งจะเป็นพี่จะทำอยู่เสมอเลยไม่ว่าคุณจะเป็นใครล่ะครับเข้ามาในฉากเดียวกันก็ถ้าตรงไหนช่วยกันได้ก็ช่วยกัน
อืม
ซ้อมกันต่อบทกันอะไรกันเพื่อให้ความใจเย็นนะครับอะไรอย่างนี้ต่าง
มีแบบเซนซิทีฟบ้างไหมคะ
ๆโอ้ยมี ยิ่งนักแสดงยิ่งตัวเซนซิทีฟเลย
ใช่
อ่อนไหวมากไม่งั้นมันจะไม่มี feeling ของเวลาเราต้องเข้าฉากที่มันเศร้าหรือต้องร้องไห้อย่างเงี้ย
ตัวพี่ก็จะเซนซิทีฟมากอย่างเช่นแบบเฮ้ยอันนี้หวานมากเลยไปชงมาใหม่ได้ไหมเอาหวานน้อยกว่านี้หน่อย
อันนี้เรื่องมากฮะ
นอกจากเทปนี้ความสนุกแล้วคุณผู้ชมจะได้อะไรบ้างก้อย
ได้สาระสำหรับคนที่เฮ้ยวัยขนาดห้าไปถึงหกเนี่ยเขาใช้ชีวิตผ่านมาและจะดำเนิน้ชีวิตต่อไปยังไงถ้าอยากรู้ว่ารุ่นใหญ่อย่างเราสองคนยังไฟแรง
โอ และปั๊มเงินได้ไม่แพ้เด็กจริงไหมติดตามชมเทปนี้ให้ดีครับ
เสือ กระทิง เสือ กระทิง ทริคออมเงินของก้อยศิรินุชทำยังไงฮะ
ซื้อพันธบัตรแล้วก็เออเป็นเป็นพวกประกันประกันเก็บเงินน่ะไม่ใช่ประกันชีวิตอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ โอ้ยรวยนะเนี่ย
รวยค่ะรวยมาก
ฮะอะไรนะ
โอ้รวยมากด้วยอ่ะ
สาวเปย์ค่ะสาวเปย์
ด่านต่อไปฮะเราจะมาเผยเคล็ดลับของนักแสดงคุณภาพทั้งสองท่านนะฮะว่าวัยห้าสิบบวกเนี่ยถึงโสดก็สุขได้จริงหรือไม่นะฮะและยิ่งอายุมากขึ้นทั้งคู่มีเทคนิคโกงความแก่ยังไงนะฮะถึงยังดูดีได้เบอร์นี้นะฮะกับด่านนี้เลยฮะ
อืม อ่าฮะ
สาร
สาร
ภาพ
ภาพ
กติกานะคะเป็นเรื่องราวของใครให้ยกธงแล้วพูดว่าสารภาพด้วยนะคะ
ครับ
อืม
ค่ะ
สารภาพ
อยาก
ยังฮะ
ซ้อมซ้อมก่อน
สารภาพไหมครับชีวิตนี้ขอเซโนเรื่องแต่งงานอยากมีเวลาให้ตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่เลยใช่เลยคือคือคิดเคยคิดจะแต่งงานมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าบังเอิญเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยมีเรื่องไม่ค่อยโชคดีด้านเนี้ยพอมี
ค่ะ
อ๋อ
แฟนแล้วเดี๋ยวก็จะต้องมีมีเรื่องทำให้ต้องเลิกรากันไปอะไรต่างๆนานา
อ๋อ
แล้วก็รู้สึกว่าเอ่อไม่ได้หวังเป้าหมายในชีวิตอะไรที่มันมากมายละมีกินมีใช้ไปตามประสา
ค่ะข้อดีของความโสด
อือหือ
เออ
แน่ๆเลยนะ ค่าใช้จ่าย
อ๋อมันประหยัดลง
อื
เออเพราะว่ามันมันใช้ใช้แค่
ม
อยู่คนเดียว
ตัวเดียว
อ่า
สองก็คืออิสระ
อ่า
ฮะ
อืม
มีอิสระจะไปโน่นจะไปดูหนังจะไปทำอะไรก็ได้ถามว่าเหงาไหมก็มันก็มีเหงาบ้างแต่เราก็มีกิจกรรมอย่างอื่นมาทดแทน
อ
อ่า
ฮะ
ืมค่ะ
ข้อดีของมันเยอะฮะ
สารภาพไหมฮะชีวิตนี้ไม่มีเหงาเพราะในแต่ละวันกิจกรรมแน่นเวอร์
สารภาพ
สารภาพ
นี่
ทำอะไรพี่ปิงทำอะไรครับกิจกรรมแน่นเวอร์มีอะไรบ้าง
ก็คือ บ้านผมอยู่กันสามคน
ค่ะ
พ่อคุณแม่แล้วก็ผม
อ่า
อืม
นะฮะกิจกรรมก็ตื่นมาเนี่ยผมจะต้องดูแลครอบครัวก่อนเลยผมต้มข้าวต้มก่อน
อืม
ตื่นมาต้มข้าวต้มต้มไปแล้วระหว่างข้าวต้มต้มไปผมก็ดื่มกาแฟของผมไปเรื่อย
อืม
นะฮะสักพักเอาผ้าจากข้างบนมาซัก
โอ้น่า
อ่า
นะซักเสร็จก็เดี๋ยวก็ไปกวาดบ้าน
รักอ่ะ
ฮะ
นะให้อาหารแมวถ้ามีเวลาว่างก็เข้าไปห้องผมมีออฟฟิศเล็กๆอยู่ก็ไปนั่งฟังเพลงแล้วก็ซ้อมกีตาร์ซ้อมเครื่องดนตรีพี่ปิงเป็นมือเบส
อืม อืม
ฮะ
อ่า
อ่า
ฮะ
อืม
อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่า
โอ้โหโอ้โ
โอ้
เพลง
ห
มือไม่ปกตินะเออมือไม่ค่อยปกติ
ล็อกด้วยนะพี่เพลงล็อกเลยเลยเพลงล็อก
ก็จะฝึกคือต้องฝึกซ้อมอยู่ตลอดอ่ะคือไม่ใช่ว่าเราเราเป็นมันเป็นอะไรที่เรารักไงการเล่นดนตรีเพราะฉะนั้นจะให้เราทิ้งไปมันคงไม่ได้
ดูนิ้วซะก่อน
อืม
ก็จะมีเวลาก็จะทำแบบนั้นครับ
ค่ะ
สารภาพไหมครับห้าสิบบวกถึงสถานะจะโสดแต่ก็ไม่ว่างเพราะมีคนขายขนมจีบเพียบ
ใครคะใครคะ
สารภาพ
โอ้ย สวยแล้วด้วยอ่ะ
ไม่อะโหยืนเลยอะ
ต้องโชว์หลักฐานปะคะ
อยากรู้
ไม่รู้ โอ
เฮ้ยค้นจีบเยอะเลยเหรอ
เยอะขนาดไหนคะครู
ฮอตน่ะฮอตน่ะ
ฮอตอ่ะ
ก็แบบว่าปรึกษาลูกตลอดเลยน้องน้องดูสิเขาแบบ message มาตอนเที่ยงครึ่งเที่ยงคืนครึ่งตีหนึ่งเนี้ย
อืม
อ่า
เขาเขา
เขาคิดอะไรอยู่นะ
อืมเขามีปัญหาจริงเป้าวะอะไรอย่างเงี้ยเราต้องคุยกับเขาเป้าวะอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เขาเข้ามาจีบเรายังไง
สวยจังเลยครับ
อือหือ
อุ้ย
น่ารักมากเลยครับเดือนนี้ขอสักสองพัน
แฮะ แม่
เอาจริงแล้วตอนนี้มีคนมาจีบเยอะไหมคะกี่คน
ไม่มีไม่มี นับจำนวนได้ค่ะแต่ก็หลายอัตรา
อือหือ
โอ้
โอ้
เนี่ย
อะไรอย่างเงี้ย
โห
แล้วมีเข้าตาบอกบ้างยัง
เหมือนเหมือนจะไม่คุยนะแต่ก็คุย
ไม่ ก็เป็น
สารภาพไหมฮะ ตัวคนเดียวแบบพี่ไม่ต้องคอยเปย์ใคร อยากได้อะไรก็จ่ายเงินเสพสุขด้วยตัวเอง
นี่มั้งแต่แต่แต่เสพสุขในที่นี้
ทั้งคู่ไหม
ทั้งคู่มั้งอะไรอย่างงี้มั้งเออ
ไม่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 ใช่อย่างนั้นเสพสุขก็ใช่สิก็คือแบบเวลาเราอยากได้อะไรเราก็ซื้อ
อ่
อืม
ใช่ไหมผมเนี่ยเป็นนักสะสม
า
สะสมอะไรครับพี่ปิง
สะสมเบสไงอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้
อ๋อมีกี่
นะก็
มีกี่ตัวฮะ
ตัวครับเออตอนนี้
ตอนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด ตัวตอนนี้
ทำไมต้องมีเยอะขนาดนั้นคะ
คืออย่างนี้ฮะคือมันมันเป็นเครื่องดนตรีที่เราเคยเล่นสมัยเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้ว
ค่ะ
อืม
แล้วมันเป็นรุ่นที่หายากมาก
แพงสุดเท่าไหร่ครับพี่ปิง
มันเป็นของสะสมแพงสุดสภาพดีมากๆก็อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น
โอ้
โอ้โหเกือบ
เออ
โหก็แพงอยู่
แสน
ต่อ
นะเกือบ
เยอะอยู่
ตัวหนึ่ง
แสน
เยอะอยู่เยอะอยู่
ต่อตัวหนึ่งแต่ว่าถามว่าราคาที่เขาสะสมกันเนี่ยเป็นแสนเป็นล้านไม่มีนะ
อืม
ก็จะมียี่ห้ออยู่ไม่กี่ยี่ห้อที่ที่ที่ผมเก็บ
อันนั้นเขาตัวละแปดหมื่นเรา ซี เอฟ มากสุดเท่าไหร่กี่บาท โอ้โหหัวเราะใหญ่มากเลย พูดพูดราคามาสิกี่บาทเราซีซีเออเราซีเอฟ
สำลักเลยอะสำลักเลยเมื่อกี้
วันหนึ่งเท่าไหร่
มันก็มีเป็นหมื่นหมื่น ซี เอฟ มันก็มีเป็นหมื่นหมื่น ซี เอฟ หนึ่ง
โอ้โห
มันเพลินใช่ไหมฮะ
มันมันเป็นเพื่อนเราอย่าดูถูกมันนะ
มันเป็นเพื่อนกัน
อ่า
อย่าเรียกมัน
เออเออ อย่าเรียกมันมันเป็น
ของของกินด้วยไหมของกินด้วยไหม
ได้หมดเลย
ทุกสิ่ง
ทุกอย่าง
เอ่อการ ซี เอฟ เป็นเป็นการผ่อนคลายเพราะว่าถ้าเราชอบช้อปปิ้งไปห้างอย่างเงี้ยมันไปไม่ได้แล้วใช่ไหมเราก็ต้อง
อืม
ใช่
ไปเข้าแบบเพจเข้าไปเข้าอะไรอย่างงี้
อ่า อืมสารภาพไหมครับถึงหัวใจจะว่างแต่สายโทรเข้าไม่เคยขาดเพราะมากประสบการณ์มีแต่คนอยากปรึกษา
สารภาพ
สารภาพ
ทั้ง
อืม
ทั้งคู่เลย
คู่เลยนะคะ
เป็นที่ปรึกษา
ทั้งคู่เลยส่วนใหญ่จะมาปรึกษา
เป็นเรื่องอะไรบ้างคะพี่ปี
อย่างนักดนตรีหลายคนเจอเจอเรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะในช่วงโควิดเนี่ยคือโดนปิดก่อน
ค่ะ อืม
อ่า
ผมก็บอกว่าระหว่างนี้ลองทิ้งดนตรีก่อนเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้เลยลองไปทำอาชีพอื่นอย่างเช่นเนี่ยของกินเนี้ยถึงแม้ว่ามันจะอาจจะไม่ได้ขายดีเลยเลื่อนเลยนะหนูเล็กนะแต่มันก็ยังเป็นรายได้เลี้ยงครอบครัวได้ในแต่ละ
อ่า
อ่าฮะ
วันไง
อืม
อันนี้ก็จะบอกเข้าไปอย่างนั้นแต่ขออย่างเดียวอย่าหยุด
ค่ะ
อย่ามัวแต่พูดว่ามันแย่มันไม่ดีมันแย่ไม่ดีแล้วเราไม่ทำอะไรเลยกับชีวิตเรามันเป็นมันไม่ได้ไงมันมันต้องมันต้อง go on อ่ะมันต้องเดินหน้าต่อไปแล้วต้องพยายามหาสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบและถนัดเพราะว่ารู้ไหมมันจะทำได้ดี
อืม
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 อืมพี่ก้อยเหรอครับเขาปรึกษาเรื่องอะไรส่วนใหญ่
อ๋อ มันหลายคนมากเลยอันนี้ก็คือจะให้คำแนะนำว่าถ้ามีงานอยู่อย่าออกจากงานให้
อืม
อืม
ทำงานไปแต่ถ้ามันจริงๆแล้วจะต้องออกจริงเนี่ยก็คือบอกว่าเอ่อสิ่งสำคัญเลยในใจของเขาอะต้องมีความความมั่นใจความเชื่อให้ไปหา passion อย่างที่พี่ปิงบอกแหละทำอย่างอื่นดูนะแล้วก็คือใช้เงินให้น้อยลง
ครับ
สารภาพไหมฮะ อยากเตะปี๊บดังให้เด็กมันดู พี่ต้องขยันฟิตสุดชีวิต
สารภาพ
นอกจากตีกอล์ฟพี่ตีเทนนิสด้วยเหรอพี่ปิง
ตีเทนนิส
เฮ้ยโหอันนี้เหนื่อยนะตีตีเทนนิส
อ๋อ
ตีเทนนิสก่อน สมัยก่อนผมตีเทนนิสอยู่ตรงลาดพร้าวสามสิบสามไปตีแข่งกับเขาเลยเว้ย
โอ
อ๋อ
ไปจังห้วัดโน้นจังหวัดนี้ไปไปตีแข่งกับเขาเลยมันก็เลย
อืม
อืม
เป็นมาตลอดทักษะนี้มันจะติดตัวเรามาตลอดแล้วกระทั่งมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราจะตีเทนนิสแล้วเราโกรธมากเพราะฝนตก
ค่ะ
เพราะเทนนิสเป็นกีฬากลางแจ้งไงพอฝนตก
อืม
ฮะ
แล้วก็ตีไม่ได้เ
อืม
อืม
พื่อนมันก็เลยชวนไปกูไปได้กอล์ฟไปดูไหมก็เลยได้ไปฝึกกอล์ฟตั้งแต่ตอนนั้น
ด้านนู้นเขากีฬานี่เขาชอบออกออกกำลังกายอยู่บ้านเลยซื้อเครื่องออกกำลังกายมามาไว้ที่บ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะโอ้
อืม
แล้ว
แขวนเสื้อผ้าดีมากเลย
อ่ะแล้วเราก็เลยแก้ปัญหาเราก็เลยแบบอ่ะเราก็ไปซื้อคอร์สฟิตเนสดีกว่า
เออไปซื้อ
แล้วไปไปไหมฮะ
ไม่ได้ไปอะ
ก็ซื้อไว้เฉย
เพราะว่าเซลล์หรอ หลอกตัวเองไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวก็หุ่นดีนะพอมีเซลล์ดีๆเราจะไปเจอเซลล์ทุกวันอย่างเงี้ยเออ
คุ้มไหมรู้สึกคุ้มไหมคะที่ซื้อไป
มันคุ้มแล้วที่เราได้ช่วยเหลือเซลล์
ที่ออกกำลังกายก็มาตากผ้าได้ไม่เป็นไรเออคุ้มแล้วคุ้มแล้ว
มันคุ้มแล้วนะเออ
เออ สารภาพไหมครับหัวร้อนเป็นเรื่องต้องห้ามไม่อยากแก่ต้องห้ามทำ
นี่เลยใช่เลยถ้าหัวร้อนนี่ห้ามเลย
อืม
สารภาพด้วย
นะฮะสารภาพ
อ่าเราต้องห้ามหัวร้อนเราห้ามโกรธ
คือ ใช่คืออย่า อย่าไปโกรธอ่ะคือไม่ต้องไปโอ๊ยขับรถไงวะปาดหน้าเดี๋ยวมีมันต้องยิงอย่า
อืม
อย่า
อืม
จ้ะ
นะฮะปาดไปปาดไปเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะมีเขาก็จะเจอเหตุการณ์ที่มันลงโทษตัวเขาเองนั่นแหละ
ฝั่งนู้นเขาห้ามโกรธแล้วเราไปยกธงแล้วเรายังหัวร้อนอยู่ครับพี่ก้อย
อะไรขึ้นมา
ไม่ค่อยหัวร้อนจริงๆพี่จะเป็นคนใจเย็นมาก
ใจเย็นอยู่แล้วไง
อ่า
ขำมากน้อยมากที่จะหัวร้อนอ่ะเออ
อ่า
ไม่เคยเห็นก้อยโกรธอ่ะ
อ่า
ใช่
ถ่ายถ่ายละครด้วยกันนะแล้วตอนเราถ่ายติดโควิดด้วยเนาะ
ใช่
ไม่เคยเลยมีแต่จะอ้าอ้าเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเป็นเป็นเหมือนที่ที่มาออกรายการนี่แหละฮะเหมือนเลยพี่ปิง
หัวเราะอารมณ์ดี
ฮะ
ก็อย่างเงี้ยบ้าๆบอๆอยู่เงี้ย
<laughs> อารมณ์ดีอารมณ์ดี
อ่า
ใช่ใช่
มา
สารภาพไหมครับเรื่องกินเรื่องใหญ่อะไรที่จะเข้าปากต้องได้คุณภาพที่สุด
ผมเลย
สารภาพ
ทั้งคู่
สารภาพเลย
อืม
เลย
อะไรเราชอบทานอะไรที่เป็นคุณภาพพี่ก้อย
เอ่อตอนนี้หันมาทานคีโตฝึกอยู่เดือนหนึ่งถึงจะรู้ว่าตัวเองกินคีโตได้เพราะว่าดูซิว่าเราจะงดกินแป้งได้หรือไม่ปรากฏว่าเออเราใช้ชีวิตได้แล้วจนกระทั่งเฮ้ยฉันไม่อยากกินแป้งแล้ว
อืม
พี่แป๊ะเอ้
อืม
อืม
ยพี่ก็คะคีโตคือกินอะไรบ้าง
คีโตคือกินไขมันดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กิน
อืม
อืม
โปรตีนประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยแล้วกินคาร์โบไฮเดรตแค่
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ยเฮ้ยหรอก
อันนั้นอันนั้นญี่ปุ่น พี่ปิงอ่ะพี่ปิงเลือกเลือกทานอะไรฮะ
เอาแล้ว
คือพี่ปิง <laughs> ไปตรวจสุขภาพไงปรากฏว่าไอ้คอเลสเตอรอลมันมันเยอะอ่ะ
ฮะ
อืม
อืม
เออก็เลยใช้วิธีออกกำลังกายแทนแล้วก็ต้องดูแลเรื่องอาหารการกินให้ดีไอ้พวกทอดตอนนี้เลิกเลยเมื่อก่อนกินกาแฟแบบว่าเป็นเป็นมีใส่ครีมใส่อะไรใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็เลิกครีมหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
สารภาพไหมฮะอายุเป็นเพียงตัวเลขขอบอกตรงนี้พี่มีทริคโกงความแก่
สารภาพอ่
สารภาพ
นี
อ่
า
่
อ๋อพี่ปิงก่อนเลย
า
พี่ปิงนี่ก็จะรู้อยู่อ่ะเป็นคนนิสัยอย่างเงี้ยคือ
สนุกสนาน
ชอบมองเรื่องบางเรื่องเป็นเรื่องตลกอ่ะ
ฮะ
สนุกสนานเฮฮาเพราะว่าเครียดไปมันก็เท่านั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยออกไปฮะไปหาเพื่อนไปหาคนโน้นไปหาคนนี้พูดคุยแล้วมันอาจจะมีสิ่งดีๆกลับมาหาเราก็ได้
อืม
พี่ก้อยครับสวยยืนยงขนาดนี้เราเราทำอะไรกับตัว
คำถามคือ
อย่าเครียด
เองไหม
ไม่ต้องทำอะไรค่ะอย่าไปทำอะไรให้หมอทำ
ให้หมอทำเอง
เออเราไม่ต้องทำเองเราให้หมอทำ
ใช่ค่ะทำเองเราไม่ได้เรียนมาทางนี้ไงเนาะทำเองก็ได้นะใช้สกอตทงสกอตเทป
ฮะ อ่า แปะติดหนู
พี่ทำบ่อยอะไรเงี้ยแก้ผ้าแล้วลองดึงดูแล้วว่าเฮ้ยมันก็ดีเว้ยแต่เราจะแปะสกอตเทปได้นานก็ไม่ได้ไงก็เลยพึ่งหมอเถอะอะไรเงี้ยเออ
เอาจริงเลยเคล็ดลับของพี่คือ
ใช้สกอตเทป
คือพออายุเยอะจะต้องไปดึงกรีดนู่นดึงนี่
จ้ะ
คิดว่าจะทำบ้างไหมคะ
มีไหมฮะมีไหมฮะ
มีในระดับแค่แบบระดับคนปกติทั่วไปก็คือดูแลรักษาผิวพรรณตามปกติเท่านั้นเองนะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็มันคือมันมันมีความรู้สึกว่าแบบเรายังอยู่ในวงการบันเทิงไงเรายังต้องทำโน่นทำนี่พออายุป่านนี้มันแน่นอนแหละไอ้สภาพร่างกายมันก็เสื่อมโทรมลงถูกไหม
ต้องดูแลตัวเองบ้าง
ฮะ
ทำตอนนี้ได้สวยตอนนี้ได้หล่อตอนนี้นะฮะถ้าไม่ทำเนี่ยก็
เออ
ก็ไม่ได้หล่อตอนนี้ไม่ได้สวยตอนนี้อะไรเงี้ย
อ่า
เออ
พี่ก้อยได้คิดตลอดไม่ต้องไม่ต้องถามแล้วเออ
คิดจะทำ
พี่ทำไปแล้วก็คือพี่ยกคิ้วเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เฮ้ย
อ่า
พี่ก้อย
ไม่มีแผล
อยากดูว่าว่ายกเขายกไป
ตัดถุงใต้ตา
พี่ก้อยยกยังไงพี่เลยไม่รู้
เขายกไงเออเขายกยังไงอ่ะ
เขาจะมีแผลซ่อนอยู่ข้างในค่ะเขาเลยเป็น
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เป็นส่องกล้องเครื่องมือเครื่องมือส่องกล้องเข้าไปแล้วก็ดึงกล้ามเนื้อ
โอ้
ปัญหาเก่าพี่คืออะไรฮะคิ้วตก
ปัญหาคือเหมือนถูกตาตกอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอะเข้าไปหาเขาเพราะว่าเฮ้ยฉันอยากทำจมูกฉันอยากตัดไฟฉันมีถุงใต้ตาฉันมีตาตกฉันมีผิวย่นที่หน้าผากฉันมี
อืม
อ่า
รอยริ้วรอยเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่ต้องตัดไม่ต้องไม่ต้องทำจมูกไม่ต้องตัดไฟไม่ต้องทำนม
อืม
อืม
ให้ยกคิ้ว
เท่านั้น
เออ
อ๋อ
อืม
เขาก็เป็นหมอไงเชี่ยวชาญมาอะไรเงี้ยเขาก็เลยทำให้ก็เลยเออมันแก้ปัญหาตาตกแล้วเขาก็ตัดถุงใต้ตาทิ้งอะไรอย่าง
อ๋อพี่สวยเลยอ่ะ
ใช่เออ
เงี้ยค่ะเออเห็นไหม mission พี่อย่างเงี้ยแล้วก็
อืม ดีอะของพี่แบบ
เป็นภารกิจเลย
mission ที่
เลือก
เนียน
ดีมากเออ
เลือกหมอเลือก
ถือว่า
เนียนดู
หมอ
ดีนะ
ไม่รู้อะไรเลย
เลือกหมอที่แบบเออในสิ่งที่เรากลัวเนี่ยเราก็ไปเลือกเราก็ไปเลือก
อ่า
อืมค่ะพี่ๆคะอยากรู้พี่ๆทั้งคู่นะคะว่าเคยคิดอยากวางมืองานในวงการบ้างไหมคะ
อ่า
ไม่มียังไม่ได้คิดเลยฮะ ยังสนุกกับงานอยู่เรายังมีกำลังมีสติปัญญาในการที่จะทำงานได้อะจะไปวางทำไมเดี๋ยวเรื่องวางมือไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมันถึงเวลามันไปของมันเอง
อืม
อ่า
โดยอัตโนมัติ
อืม
อืม
ใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่วางมือแน่นอนอาจจะแต่แค่วางมือไว้บนขาน้องตุ้ยอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
อ่า
อ๋อ
นี่นิดหน่อยนิดหน่อยพวกเรา
ซีเอฟเลย
สบายแล้วงานเงินไม่ต้อง
นี่
เออ
ทำแล้ว
เขาจะซี
พ่อแม่มีเกียรติหนูจะสบายนะ
เอฟพี่นะ
เออเออเออดี มาถึงด่านต่อไปครับเราจะทดสอบไหวพริบสองนักแสดงมากฝีมือครับผมที่เล่นมาแล้วทุกบทบาทดูซิว่าถ้าเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดจะเอาตัวรอดกันไปได้ไหมกับช่วงนี้เลย
อยู่เป็น
อยู่เป็น
พี่ปิงฮะ
ครับ
โดนนักแสดงรุ่นลูกวิจารณ์การแสดงว่าเล่นแข็งเป็นหินตอบกลับยังไงให้รู้ว่าอย่า